สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ รุ่นแช่น้ำมนต์นะครับ ปี 33 นะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ ผมเคยลงไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ จะเป็นบล็อกเนื้อเกินนะครับ ส่วนวันนี้นะครับจะนำมาให้ชมนะครับ จะเป็นในบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดานะครับ จะไม่มีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ มารับชมกันเลยนะครับ โดยรวมนะครับ ภาพรวมนะครับ ติดคมชัดนะครับ เหรียญไม่บวมไม่เบลอนะครับ ตัวยันด้านหลังนะครับ มีความคมชัดนะครับ หูเหรียญนะครับ เป็นลักษณะโดนัทนะครับ ดูเจาะนะครับ เจาะทะลุนะครับ หลังหูเรียบนะครับ ธรรมชาตินะครับ ตัวยันนะครับ ติดคมชัดนะครับ รายละเอียดโดยรวมนะครับ จุดพิจารณานะครับ จดจำที่โค้ดนะครับ โค้ดจะเป็นลักษณะโค้ดตอกนะครับ จมลึกลงไปนะครับ เนื้อบริเวณด้านข้างนะครับ จะเป็นลักษณะจมลึกลงไปนะครับ ถ้าเป็นโค้ดถอดนะครับ จะตื้นเบลอนะครับ ไม่คมชัดนะครับ ต่อมานะครับ สังเกตองค์พระสังกัจจายนะครับ จะมีความคมชัดนะครับ และบริเวณผิวนะครับ จะมีคราบน้ำมนต์นะครับ ที่ติดกระจายอยู่ทั่วเหรียญเนี่ยนะครับ คราบน้ำมนต์ที่แช่น้ำมนต์นะครับ ด้านหน้านะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ เน้นความคมชัดนะครับ ตัวยันติดคมชัดนะครับ ต่อมานะครับ จุดตำหนิที่จะสังเกตนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ สังเกตบริเวณตัวตัดนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สังเกตตัวตัดบริเวณนี้นะครับ บริเวณ 9 นาฬิกานะครับ จะมีตัวตัดตัวนี้นะครับ ติดในทุกเหรียญนะครับ ในตัวตัดนะครับ ให้สังเกตบริเวณจุดนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับ ต่อมานะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เป็นจุดสำคัญนะครับ ในการดูนะครับ ก็คือตรงปลายหางนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ จะมีการแตกนะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สังเกตจุดนี้นะครับ จะมีการแตกตรงกลางนะครับ ถ้ามีลักษณะนี้เปอร์เซ็นต์ความแท้ค่อนข้างสูงนะครับ นี่นะครับ จะมีการแตกถึงสภาพใช้นะครับสึกนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เป็นร่องแตกตรงกลางนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ ในการพิจารณาเก๊แท้นะครับ จุดจดจำนะครับ คมชัดนะครับ ตัวยันคมชัดเป็นแท่งนะครับ เหรียญไม่บวมไม่เบลอนะครับ บริเวณตัวตัดตรงนี้นะครับ จุดจำนะครับ โค้ดจดจำโค้ดแม่นๆนะครับ จุดตำหนินะครับ เม็ดไข่ปลานะครับ บริเวณหัวเข่าบริเวณนี้นะครับพลิกด้านหลังนะครับ หลังเหรียญนะครับ เรียบนะครับ ไม่มีการถอดพิมพ์นะครับ ตัวยันนะครับ ติดคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับ จุดตำหนิ ความคมชัดนะครับ ขาติดคมๆนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับบล็อกธรรมดานะครับ แต่โดยรายละเอียดนะครับของรุ่นที่เป็นรุ่นนิยมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โดยรวมนะครับสำหรับเหรียญแช่น้ำมนต์ปี 33 นะครับบล็อกธรรมดา รายละเอียดโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ